สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง My Bank Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเอาว่าวสองห้องเมตรเก้าสิบลงนะครับ ตอนเช้าเช้าวันเสาร์นะครับ นี่วันเสาร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ ใกล้จะลอยกระทงละอาฮะนี่จำวันที่ไม่ได้ครับ สมองจำเสื่อม นี่บรรยากาศเช้าเช้าโอ้โห ตอนเช้าๆนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ตัวเดิมตัวเก่าครับ นี่ตัวสองเมตร เอ้ย เมตรเก้าสิบนะครับไม้หมดหมดไม่จบนะครับผม นี่สภาพว่าวนะครับ ยังอยู่ดีครับ สนูไม่มีครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับ รีบกับลมนะครับ โอ้ปีกก็ใช้ได้นะครับ พื้นที่วิ่งก็หนานะครับ อือหืออืมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง My Bank Channel นะครับ สำหรับคลิปสวัสดีครับ